สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูบอยอีกครั้งนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับวันนี้นะครับเราจะขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่3ในวันนี้นะครับเราจะไปทบทวนนะครับวิดีโอในสัปดาห์ที่แล้วนะครับในเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายนั่นเองนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนในเรื่องของ การเกิดแก่เจ็บตายกันก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไปเรียนในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของ สมาชิกในครอบครัวในวันนี้นะครับตามครูบอยไปดู การเกิดแก่เจ็บตายกันเลยครับไป นี้ก็เกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตายนะครับเราไปเริ่มจากการเกิดนะครับเริ่มจากการเกิดการเกิดคืออะไรนะครับก็คือ เริ่มจาก การปฏิสนธิของตัวอสุจิกับไข่นะครับเกิดการตั้งครรภ์นะครับอยู่ในครรภ์ของมารดาเนี่ยเป็นระยะเวลา9เดือนและคลอดออกมาเป็นวัยทารกนั่นเองนั่นคือการเกิดนะครับ2การแก่นะครับก็คือในช่วงวัยตั้งแต่เกิดมาจากวัยทารกเข้าสู่วัยก่อนเรียนวัยเรียน วัยรุ่นวัยผู้ใหญ่นะครับไปจนถึงวัยผู้สูงอายุนั่นก็คือการแก่นะครับส่วน3นะครับ3คือ เจ็บนะครับการเจ็บก็คือการเจ็บจากการเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุต่างๆนะครับเกิดจากการ ประมาทนะครับไม่ระมัดระวังนะครับหรือจาก โรคประจำตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับเกิดการเจ็บนะครับต้องเข้าโรงพยาบาลต้องรักษาตัวอะไรอย่างนี้นะครับเป็นการเจ็บนะครับอย่างปัจจุบันนะครับจากโรคโควิด -19 นะครับที่หลายหลายคนต้องเจอนะครับสุดท้ายคือการตายนะครับการตายก็เป็นการสิ้นสุดของชีวิตมนุษย์ที่เกิดมาดำรงชีวิตมานะครับก็ต้องสิ้นสุดด้วยการเสียชีวิตหรือการตายนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ดูวิดีโอกันไปแล้วนักเรียนจำได้ไหมครับเมื่อที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ถ้านักเรียนจำได้แล้วเดี๋ยวเราไปต่อในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวกันต่อเลยนะครับว่าบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวมีบทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างไรกันบ้างนะครับตามครูบอยไปดูกันเลยครับไป บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว การที่ครอบครัวจะอบอุ่นและมีความสุขสมาชิกในครอบครัวต้องปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างเหมาะสม บทบาทหน้าที่ของตนเอง 1. เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ 2. ช่วยเหลืองานในบ้านเท่าที่ทำได้ 3. ขยันและตั้งใจเรียนหนังสือ 4. รู้จักดูแลและช่วยเหลือตนเอง 5. พูดจาไพเราะอ่อนหวานไม่พูดโกหก และ 6. ช่วยครอบครัวประหยัดและรู้จักอดออม อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของบทบาทหน้าที่ของตนเองที่นักเรียนควรปฏิบัตินะครับในการเป็นสมาชิก ในครอบครัวของเรานะครับ งานในบ้านคืออะไร งานในบ้านนะครับ ที่เหมาะสมกับวัยของนักเรียนก็คือ งานที่ไม่หนักมากจนเกินไป และไม่เสี่ยงอันตราย อย่างเช่น การรดน้ำต้นไม้ การกวาดบ้าน ถูบ้าน กรอกน้ำ แล้วก็ให้อาหารปลาเป็นต้นครับ บทบาทหน้าที่ของพ่อแม่และผู้ปกครอง ผู้ปกครอง หมายถึง ผู้ให้การอุปการะเลี้ยงดู อบรมสั่งสอน และพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลของตนเอง ตามสมควรแก่ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมแห่งท้องถิ่น และต้องคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลของตนเอง มิให้ตกอยู่ในภาวะ อันน่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ อย่างเช่น พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่บุญธรรมหรือคู่ชีวิตของพ่อหรือแม่ บทบาทหน้าที่ของพ่อแม่และผู้ปกครอง มีดังนี้ไปดูกันเลย ข้อที่ 1 เป็นผู้นำครอบครัว ปกป้องและดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัว 2. เป็นที่ปรึกษาและแก้ไขปัญหาต่างๆ ร่วมกับสมาชิกในครอบครัว 3. อบรมเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนดี และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของลูก 4. ดูแลเอาใจใส่ให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูกและทุกคนในครอบครัว 5. ทำงานบ้านเช่นดูแลความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในบ้าน 6. ช่วยเก็บออมและหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาที่เราเรียนไปในสัปดาห์นี้เรื่องบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของตนเองก็คือของตัวนักเรียนเองนะครับ แล้วก็บทบาทของพ่อแม่ผู้ปกครองของเรานะครับ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับ เราจะมาเรียนในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของเพื่อนนะครับ ว่าเราเพื่อนเราเนี่ยเราเป็นเพื่อนเราจะมีบทบาทหน้าที่อย่างไรนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวครูบอยจะขึ้นใบงานให้ดูนะครับ แล้วก็จะเอาใบงานลงไปให้ในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ ให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย